สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแพ็คการ์ดกันนะคะ แพ็คการ์ดเล่นๆนะ เราจะมาให้คะแนนคะแนนคะแนนกล่องก่อน อ่ากล่องแรกก็จะเป็นกล่องของแถมสติกเกอร์นี้นะ อันนี้ก็จะให้ประมาณแปด แปดคะแนน ก็คือคอฟิน ต่อไปก็เปิดฟินนะ เปิดก็ยากอยู่แต่ว่าเสียงมันเสียงมันเสียงมันดีอะแล้วก็ปิดด้วยเสียงปิดด้วย ต่อไปก็จะเป็นกล่อง อันนี้นะ เป็นกล่องฟิล์มก็กล่องการ์ด ก็เวลาเปิดก็จะยากอยู่ เนี่ยเสียงปิดก็ฟิน อันนี้ก็ฟินนะ ต่อไปก็จะเป็นกล่องอ่าเรียกว่าซองใส อันนี้เวลาเปิดก็ฟินอยู่ปิดก็ฟิน ลืมให้คะแนน อันนี้ให้ประมาณ เจ็ด อันนี้หก อันนี้แปด อันนี้เยอะสุดนะ มาเรามาเริ่มแพ็คกันกันเถอะ ต่อไปเราก็จะมาเลือกการ์ดก่อน อันนี้เราจะสุ่มเอานะ เพราะว่าอีกด้านเราไม่รู้ว่ามันเป็นใคร อ่ะ เราเทียบก่อนว่าฟิล์มมันใส่ได้ ฟิล์มใส่ไม่ได้ไม่ต้องใส่ฟิล์มหรอก อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะ เรียกว่าอะไร ซองใสเหรอ อ้า เชียงเงิน เอาว่าอย่างไร อย่างน้อยก็เหลือเล็บสามนี้นะคะ มา เราจะเลือกออกมา แพ็คต่อกันนะคะ ไปต่อเล็บมาเมื่อกี้เล็บอยู่ตรงนี้ มา เราจะเล็บใส่การ์ดนี้แหละ อันนี้เราไม่แน่ใจนะ ว่ามันเป็นรูปใคร อันนี้เราหลับตา อันนี้เราหลับตาก่อนให้ทุกคนดูก่อน อันนี้ใคร ใครอะ ไม่รู้อะ เราหลับตาอยู่ เราหันไปกลับแล้ว โอเค เราลืมตาละ มา เรามาเลือก เรามาให้ของแถมมันดีกว่า กล้ามขึ้นเลยไม่เกี่ยว จะให้ประมาณ เอ่อ ช่องแผ่น
นี่อัดยัง ทำไมเงียบไป
อันนี้มองไม่ทันนะคะ ต่อไปเราก็จะมาติดสติกเกอร์ให้มันกัน ที่บ้านนี่ก็แกะยากเกิน
อืมพูด เบาๆสิ ไม่ชอบความรุนแรงค่ะ
อันนี้เราก็จะมาติดกันนะคะ แล้วก็เขียนชื่อลายไว้ ชื่อลายเซ็นไว้เพื่อเป็นร้านเรานะคะ แล้วก็เขียนว่าร้านชัชชาช็อป โอ้ย บ้า
อืม ใส่เล็บแล้วเคาะอย่างนี้มันก็หลุดสิจ้าเธอ
One two three โอ้ยังได้ อืม
พอยัง
บายบายก่อนนะคะ
รักนะทุกคน
อันนี้ เราจะเอาไปให้อีนั่นนะคะ